ในยุคที่งาน Event คือขุมทองใหญ่ของดารา เพราะแค่โชว์หล่อสวยเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ฟันค่าตัวหลักหมื่น ไปจนถึงหลักแสนต่องาน และต่อชั่วโมงสำหรับซุปตาตัวแม่ ซึ่งดาราส่วนใหญ่ที่ organizer รุมแย่งตัว ก็มักจะเป็นดาราที่โด่งดังมาจากละครค่ะ ไม่ว่าจะเป็นณเดชน์คูกิมิยะ ยาย่าอุรัสยา อัมพัชราภา ชมพู่อารยา รวมทั้งอีกหลายคนค่ะ และเพราะค่าจ้างออกงาน Event คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มค่าเหนื่อย ดาราบางคนจึงยอมให้ตัวเลขเงินงามๆชี้นำจรรยาบรรณในวิชาชีพ ยอมรับงาน Event ทับซ้อนกับงานหลักของตนอย่างงานละคร ถึงขนาดเบี้ยวไม่ยอมไปกองถ่ายหรือไปสายก็เคยมีมาแล้ว ยิ่งเป็นดาราแม่เหล็ก กรณีอย่างนี้มีให้เห็นกันบ่อยๆทีเดียวค่ะ จนกระทั่งผู้จัดละครยักษ์ใหญ่ค่ายกันตนา ตุ๊กตาจิรดาดิษยนันท์อดรนทนไม่ไหว ฉะแหลกผ่าน เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับพฤติกรรมน่าชังของดาราที่ไม่มีจิตวิญญาณของอาชีพนักแสดง โดยมีผู้จัดชื่อดังหลายคนอาทิจิมมยุรฉัตรและตู่นพพลเข้ามายกมือเห็นด้วย พร้อมแสดงความเห็นอย่างเผ็ดร้อน เนื่องจากเคยเจอกรณีแบบนี้มาก่อนเช่นกันค่ะ